สวัสดีนะครับผม วันนี้มีเครื่องมา2ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไหนวะ
เหมือนกันมั้ย
เจ้าพลังทั้งคู่เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเขาบอกว่าตัวนี้เป็นไงทำมาแล้ว
อืม
ลูกตายทำไม
บอกอะไรไม่ดังดังแล้วมัน
เอาลองดูดิ อันนี้คือเขาเปลี่ยนระบบเป็นเจ้าโลกมาแล้วนะครับทั้งคู่เลยนะครับ น่าจะเฟือง
เครื่อง
น้ำมันขึ้นดีป่ะ เร่ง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 ไว้เร่งไว้เร่งไว้เยอะ ฮะ มันรถใช้แก๊สนี่วะเนี่ย เนี่ยลองเร่งกันได้เร่งกันได้
น้ำ
น้ำมีป่ะ
เบรกดูสิ
เฟืองดังพี่ เป็นไง จะเปลี่ยนไหมหรือไงเปลี่ยนเลยใช่ไหม พี่มาจากไหนนะพี่ กงไกรลาด100 กว่าโล <laughs> แม่โอเคนะครับก็เดี๋ยวอีตัวนี้ยังติดอยู่ไหมพี่
ติด
เดี๋ยวเราฟังตัวนี้หน่อยดิ หรือดังเหมือนกันอีก
สนั่นหวั่นไหว
โอ้โห
เดี๋ยวเอาเข้าไปสองตัว
เฟืองอีกทะละมั้งว่าเนี่ย พวกนี้นะพี่มันชอบดังเฟืองยันมาพวกเนี้ยเจ้าพลังเนี่ย เปลี่ยนลูกปืนก็ไม่หาย ใช่มันต้องเปลี่ยนเฟือง ใช่ เอาลองดูดิ อีตัวนี้น่าจะเยอะ แค่หมุนยังมากว่าแล้วเสียง เร่งๆหน่อยรถ เร่งแชร์ไว้ เร่งไอ้เฟืองมาดังอ่ะ เร่งเร่งเร่งมาเนี่ย เร่งเร่งให้ได้ร้อยเนี่ยให้ฟังเสียงเฟืองอ่ะไม่ใช่เป็นเร่งค่อยๆไม่ได้ยินลัก
เด็กเลยนะ
พอรู้เรื่อง เฟืองชัวร์ 100% นะครับให้กล่าวเลย <laughs> โอ้โหเอาลื้อไอ้น้อง ไอ้นู้นลื้อ ไอ้นี่ที่เปลี่ยนเฟืองใหม่นะพี่เนาะ แล้วก็ดูด้านจะเปลี่ยนทั้งคู่แหละเฟืองเนี่ย
แต่บอกลูกไม่เปลี่ยน
อันนี้เขาทำมาแล้วเครื่องนี้ใช่ไหมที่ทำแล้วพี่เครื่องนี้ป่ะที่ทำแล้วอ่ะ
ครับผม
แล้วก็ดูนี้พี่เขาหน่อยน้ำมันมันย้อย
สายก็เปลี่ยนสาย
อ๋อสายมันแตก อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้ก็คือจะฟิตปกตินะครับแต่จะเปลี่ยนเฟืองไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ เฟืองเหมือนกันนะครับ อันนี้ลูกปืนเขาเปลี่ยนหมดแล้วเนาะ
ลูกปืนนี่เหมือนเปลี่ยน ชุดเล็กนะ
อ๋อถ้าเปลี่ยนชุด
ใหญ่ลองเช็คใหญ่ดูซิว่า
ถ้าชุดเล็กเปลี่ยนแล้วยังดังขนาดนี้ก็เฟืองเลยแล้วแน่นอน 100%
นี่ก็ไม่ต้องแกะฝานะ
ไม่ต้องแกะวัสดุออกแกะช่วงหน้าอย่างเดียวเนี่ย
แล้วก็เขาเวียง
โอเคงานรู้เรื่องนะครับ
แล้วลูกชายอยากลองมือ
<laughs> ไอเรื่องเฟืองนี่พี่ใครทำก็ดังเพราะว่าถ้าเฟืองไม่ดีคือจบแล้ว ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว ก็เหมือนเครื่องที่ผมทำขายเนี่ยผมเปลี่ยนเลย พวกเนี้ย เนี่ยยังคาอยู่อีกตัวนึงนะเปลี่ยนเฟืองหมดทุกตัว งั้นไม่เงียบหรอก ยันมามันเป็นอะไรไม่รู้เฟืองมันชอบดัง เนี่ยพี่ดูนะตัวนี้ผมเปลี่ยนเลยเนี่ยยังใหม่กิ๊บเลยนะเปลี่ยนทั้งตัวเลยนะเนี่ยเฟืองเนี่ย ยันมาเหมือนกัน นี่รุ่นเจ้าโลกนะเนี่ยที่มาทำเนี่ย เจ้าโลกก็ยังขนาดนี้แล้วนะพี่ เนี่ยสภาพเฟืองเนี่ยยังกิ๊บเลยแต่ ดังเปลี่ยนเลย งั้นไม่จบหรอก
มีมือสองขายยังส่ง
โอเคครับผม นะครับตอนนี้ก็รื้อแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เขาบอกว่าทำมาแล้วนะครับ แต่ก็ทำมาแล้วจริงๆนะครับปอกแหวนใหม่นะครับนี่ เป็นปอกไอ้105นะครับ แล้วก็ชุดเฟืองก็เดี๋ยวดูเฟืองข้อ นี่นะครับเฟืองข้อมีรอยกัดนะครับนี่ นะครับอย่างเงี้ยยังไงก็ดังนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยเฮ้ย ข้อเหวี่ยงมันเหมือนชาร์ปจะละลายเลยโนต ทำไมมันลายจังวะ โอ้โหเดี๋ยวจอดเจอข้อใหม่เลยตัวเนี้ย ลูกปืนข้อหลวมไหม ลองเขย่าดิ จับนอนดีๆเอาหัวที่มันกันนะแน่นไหม เป็นเหมือนกันใช่ไหม มันเป็นลูกปืนเม็ดน้อยหรือเม็ดมากนะ โอ้เม็ดน้อยนี่ว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย แล้วลองเขย่าลูกปืนนี่คู่หน้าดิคนที่เขาบอกเปลี่ยนมาแล้วอะ พอนไหม แต่เฟืองนี่ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนใหม่ อ่ะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยดีกว่าเฟืองนี่เปลี่ยนอยู่แล้วแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวไอ้ลูกปืนนะเขาบอกเขาเพิ่งเปลี่ยนมา ก็
เสียเงินเป็นที่กาก
อ่ะโอเคเดี๋ยวตัดสินใจแป๊บนึงนะครับผม นะครับก็ตอนนี้ ปอกนะครับใส่เรียบร้อยอันนี้เป็นของแท้นะครับก็อันนี้นี่ เป็น115นะครับ นี่นะครับแล้วก็แหวน เดี๋ยวผมจะปาดให้ทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าการกินน้ำมันเครื่องนี่ต้องกันไว้ก่อน ขี้เกียจมาแก้นะครับ นี่ปาดให้แล้วตัวนี้ปาดให้แล้วนะครับ นี่นะครับขาวๆเนี่ย ของเดิมนี่ตัวบนนี่ก็ปาดเขาปาดมาจากโรงงานนะครับอันนี้เรามาปาดเพิ่มนะครับ นี่ลูกสูบ นี่ แท้ แล้วก็เฟืองนะครับ นี่เฟืองใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับเฟืองนะครับอันนี้เฟืองเก่าเขานะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เฟืองข้อใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เฟืองแคมใส่แล้วนะครับ เฟืองมือหมุนไม่ใช่ของเดิมนะครับตัวนี้ ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันใช้หมุนอย่างเดียว โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูอีกเครื่องนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวกำลังอัดเฟือง ใหม่นะครับแล้วก็นี่ นะครับ เฟืองใหม่แล้วก็อันนี้เป็นเฟืองเจ้าโลกนะครับ อีกคราวนี้นะครับเจ้าโลกเนี่ยเฟืองมันจะเยื้องนะครับดู mark นะครับเนี่ย ผมก็ใช้โดยวิธีการกลับเฟืองนะครับแล้วตี mark ใหม่นี่นะครับ mark เนี่ยนะครับ คือ mark เนี่ยมันจะไม่ตรงกับรอย mark เดิมนี่ mark เดิมอยู่ฝั่งนี้นี่นะครับอีนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ผมแต้มสีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมปืนใหม่หมดนะครับ นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับแต่ก็จะติดให้ฟังเสียงดูนะครับ จาก ก่อนจะรื้อนะครับกับทำไปแล้วนะครับไปฟังเสียงดูนะครับ อ้าว ขอหัวยังเลย ไม่เงียบกริบเลยเอา ไอเสียงมันน่าฟังหน่อยรถนะ ไป น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ แคมไข่วะเนี่ย
ที่หมายไอ้ต่อมาเว้ยก็โคตรอีก
แคมไข่
นะ แคมอีกครับ
ก็โอเคนะครับเสียงระดับนี้พอได้นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวต้องลองใช้ไปสักพักนึงก่อนนะครับจะให้เงียบกริบนะครับเพราะว่าขนาดเฟืองใหม่ก็ยังมีนิดๆเนาะ แต่ก็เป็นพอได้ระดับนี้นะครับ ดังไม่น่าเกลียดนะครับ โอเคมาดูตัวนู้น เอาครีมล็อกมา นี่ครั้งนี้มีแล้ว โอ้ ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ ดูเรื่องอะไรมากระแทกนู้นเหรอ เนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อ่ะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเงียบ นะครับก็รถสูบน้ำเนาะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ